ทำพิธี
วันพุธทำพิธีตอนเย็น ตอนเย็นวันพิธีตอนวันที่เขา เสียชีวิตไปนั่นแหละโมงของเขาลงไปนะ3 โมงครึ่ง
บ่ายสามกว่าๆ
เอาไป3 โมงครึ่งอ๋อ4 โมง
จะ ไปนั่นแหละ
ทำพิธีเสร็จแล้วก็ลั่น ของ14 ครั้งกองใหญ่อยู่วัดมอมอนั่นแหละ
ต้องมีคนไป standby ที่วัดแล้วก็
จ้ะ
ไม่ใช่ก็ทำเสร็จแล้วก็ลั่น
โทรบอก ทำเสร็จก็ไปลั่นก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ทำเสร็จแล้วก็ไปตีค้อง
ตีกลอง สี่ครั้ง
แล้วก็ได้ศพแท้ก็เป็นวันหนึ่งขึ้นหนึ่งค่ำ เขาส่ง
แรมหนึ่งค่ำ
จ้ะ
แรมหนึ่งค่ำเขาจะส่งขึ้นเลย
ก็ได้วันพฤหัสนั่นแหละ
ก็ชื่นใจขึ้นมาครับทางคุณแม่ก็บอกว่า
ก็ยังมีความหวัง
ยังไงก็ได้เจอน้องแน่นอน
ครับ ใช่ได้เจอ
หนึ่งค่ำเจอแน่นอน
เขาเจอแน่นอน
ได้เอาน้องขึ้นมาทำ
เขาจะส่งคืน
พิธีทางศาสนาแน่นอน
จะส่ง
มี
ร่างของน้องคืนประมาณ 1 ค่ำมา
พิธีทางศาสนา เขาจะส่งคืน
อันนี้เป็นน้อยๆเอามันมาไหว้
ศพเขาจะส่งคืน
หนึ่งค่ำ
ที่เธอเจ้าว่าพามันมา
พามาเหรียญพามาหนึ่ง พามาไหว้
มาส่งคืน เพราะว่าปู่นาคอยู่นี่เพิ่นก็หลับรู้แล้ว
รับรู้แล้วนะ
ปู่นาคเป็นสิบพรรษาหาบรรลือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่แน่
วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่เป็นวัดนาค
วันพุธนี้อาจจะได้เห็นน้อง
แต่กูนาคทั้งหลายเพิ่นจะคอยว่าใส่ชื่อวัดนาค วัดนาคนี้ค้นคว้าได้ตั้งแต่เพิ่นจกขึ้นมาจะสร้างโบสถ์แล้วก็พ่อ พญานาค เป็นพระพุทธรูป นาคหน้าปกก็เลยใส่ชื่อวัดนาค
อืม
อ๋อตรงนี้น่ะ เอา
แยกย้ายกันเดี๋ยวเราเจอกันวันพุธ
เอาไป
เมื่อกี้ก็เสร็จพิธีเรียบร้อยนะคะก็มีอาจารย์นะคะแล้วก็นำแม่ของน้องอาชิมานะคะเพื่อที่จะมา ทำการบอกกล่าวนะคะจุดธูป14 ดอกใช่ไหม ถึงสื่อถึง ด้านของบาดาลนะคะเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะก็ บอกว่าน่าจะ หนึ่งค่ำนะคะน่าจะได้ร่างของน้องนะคะ
แรมหนึ่งค่ำวันที่ได้รับ
ทาง ใช่แรมหนึ่งค่ำทาง
ฮะ
ญาติของน้องคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เดี๋ยวเราก็ไปคุยกันในประเทศไปเที่ยวสิอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ปู่ต้องกลับ
ก็มีหวังเนาะก็ชื่นใจขึ้นมานะคะ
พรุ่งนี้ปู่ต้องพาลูกศิษย์ออกกรุงเทพไปลาว
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาเจอวันที่วันพุธ
น่าจะเดินทางกันกลับใช่ไหม
วันพุธวันพุธ
เพราะว่าทำพิธีเสร็จแล้วไป แล้วก็นี่ก็เป็นความเชื่อนะตอนที่น้องนะคะน้องอาชิเนาะตอนเด็กๆเลี้ยงยากนะคะค่อนข้างจะงอแงค่ะก็จากปากอาจารย์นะคะเผยว่าน้องเป็น
อาจารย์มาทัก
พญานาค ใช่เป็นมี
พ่อกับแม่ก็เลยนึกขึ้นได้
ใช่มีอาจารย์มาทักนะคะว่าน้องอาชินะคะมีเป็น พญานาคกลับชาติมาเกิดนะคะน้องก็เลยเลี้ยงยากเนาะแล้วก็พ่อกับแม่นะคะก็เลยพาน้องมาที่วัดแห่งนี้นะคะใช่ก่อนที่พ่อกับแม่จะนึกได้นะคะเพราะว่ามีอาจารย์ทักเนาะว่าได้นำน้องอาชินะคะมาที่วัดแห่งนี้หรือเปล่าพ่อกับแม่ก็เลยนึกได้เนาะก็เลยได้มาทำพิธีนะคะซึ่ง
ใช่
หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดแห่งวัดนี้ตอนแรกๆนะคะก็
ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะพ่อกับแม่ของน้องก็ได้พาน้องนะคะมาถวายให้เป็นลูกของ พระที่วัดนี้นะคะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
ใช่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อค่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้คือหลวงพ่อที่พ่อกับแม่ของน้องอาชิที่ได้นำน้องอาชิมา ให้มาเป็นลูกเนาะก็ได้มรณภาพไปแล้วนะคะแต่ว่าก็หลังจากที่ท่านมรณภาพก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรอะไม่ได้ส่งมอบเนาะว่าให้ลูกคนนี้เป็นลูกของใครต่อไปนะคะ
มรณภาพ ครับ
ก็เลยวันนี้นะคะอาจารย์ก็เลยได้นำพ่อกับแม่นะคะพาเนาะมาทำพิธีบอกกล่าวนะคะว่าน้องอาชิได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะให้ช่วยนะคะเนาะ
ค้นหา
ใช่ให้ช่วยค้นหานะคะให้ช่วย ให้พบเจอร่างของน้องนะคะแล้วก็ล่าสุดเนาะก็อาจารย์บอกว่าเขาจะให้คืนเนาะให้ร่างคืนเมื่อวัน หลัง
จะเริ่มคืนวันพระแต่ว่าจะพบจริงๆประมาณ
อ่า ใช
หนึ่ง่แรมหนึ่งค่ำ
ใช่ก็ประมาณแรมหนึ่งค่ำจะพบร่างของน้องนะคะแต่ก็เดี๋ยวลุ้น ไปด้วยกัน
เอาใจช่วยเนาะให้กำลังใจครอบครัว
ใช่ ใช่ ตอนนี้ก็น่าจะทยอยเดินทางกลับกันแล้วเนาะ
บรรยากาศภายในวัดก็ มี ชาวบ้านเนาะเดินทางมากราบไหว้กันจำนวน เรื่อยๆนะมาเรื่อยๆ ส่วน อาจารย์ก็เนี่ยอยู่ด้านนี้
นางเงือก
เป็นนางเงือก
นางเงือกนางเงือกนี่เขาจะเป็นบริวารพญานาค
อืม
แต่นางเงือกนี่เขาจะรักษา ตัวบ้านตัวเมือง
ครับ
เหมือนเขาไม่มีศีลเต็ม
อ๋อ
ถ้าเขาเห็นมนุษย์นี่คนจะหล่อสวยๆงามๆเขาจะจื่อได้ว่ามนุษย์คนนี้ เป็นพญานาคกับชาติมาเกิดนี่ถึงเวลาเขาก็จะเอาไปเนี่ยคือเท่านี่ถึงเวลาเขาเอาไปแล้ว
อืม
เขาเอาลงไป ลงไปแล้วเขาจะไปสมเอาไปสมอยู่เมืองของเขาเป็นกำหนดถ้าไว้ลันของ101 7ของเมืองบกขอนำตระกูลนาคทั้งหลายจะเป็นแบบนี้จะเป็นนาคเขตใดที่เป็นเจ้าเมืองใหญ่กษัตริย์บาดาลปกปักรักษาอยู่ตรงนั้น
อืม
จะเป็นกษัตริย์บาดาลเป็น กษัตริย์ใหญ่ตระกูลนาคล่ะเป็นปู่ศรีสตนาคราช
อืม
อันเป็นที่ยิ่งใหญ่
ครับผม
เป็นใหญ่มหาศาลเป็นกษัตริย์บาดาล ปกป้องหน้าน้ำถูกหน้าน้ำ
อ่านะครับนี่เป็นประวัติคร่าวๆของแม่ปู่
ครับ
ปู่อ่ะ
ปู่อันนี้เป็นเยเป็นปู่ศรีสัตนาค
ปู่ อ่า
ปู่ศรีสัตนาคราชมาแต่เมืองเล่า
ก็ว่าเป็นพี่น้องกับปู่ศรีสุโธ ใช่ไหม
ปู่ศรีสุโธเป็นลูกชายดิ
เป็นลูกชายใช่ไหม
ใช่ศรีสุโธเป็นลูกชาย
นะ เป็น ก็เป็นประวัติที่
อันนี้ประวัติที่ประวัติเดิมเก่า
เขา อ่า ครับ
ประวัติตระกูลนาค
แล้วก็ เกี่ยวกับการเป็นลูกหลานของพญานาคก็จะเป็นแบบอย่างน้องอาทิตย์นี่ก็จะเป็นลูกหลานที่เกิดที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นลูกหลานของพญานาค
ใช่ เป็นลูกหลานของพญานาค
คือพญานาคอยากได้น้องไปอยู่ด้วยหรือว่ายังไง
ไปอยู่ด้วยถึงเวลาเขาเอาไปใช้งานเหมือนคือเอากลับบ้านเก่าเขานั่นแหละ
ถึง อ๋อ
เขาหนีมาเกิด ถึงเวลาเราก็ต้องเอากลับบ้านเก่าเขาไป
อืม
เอาไป
ก็ผมก็ยังว่าก็ยังแปลกๆนะทำไมน้องเขาคนอื่นเขาก็เล่นกันเหมือนกันนะแต่ทำไมน้องเขาว่ายน้ำเก่งนะแต่ทำไมถึงจมอยู่คนเดียว
อ้าว ครับ ก็จมเขาก็เอาคืนไง
ใช่ไหม
ถึงเวลาแล้วเขาเอาคืนบ้านเก่าของเขา
ครับ
เขาเอากลับ
ทั้งที่ทุกคนเขาก็ช่วยเต็มที่นะ
แล้วเต็มที่มันก็หมื่นหมื่นคือ
อ่า ใช่คนอยู่ข้างๆที่เป็นชาวประมง
ดึงกันคือเป็นอะไรดึงกัน
ก็อีกประมาณ2วันนะคะเนาะเดี๋ยวจะ ทางอาจารย์นะคะจะให้พ่อกับแม่นะคะไปทำพิธีตรงที่จุดที่น้องจมน้ำนะคะเนาะแล้วก็จะให้มีคนนะคะไปคอยลั่นฆ้องนะคะที่บริเวณวัดใกล้ๆนะคะเนาะเพื่อเป็นการทำพิธีอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เรียกนะคะเนาะ ก็เป็นความเชื่อนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เนาะ วันนี้เราก็เดินทางกันมาที่วิหารหลวงพ่อนาคนะคะที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ด้านหลังนะคะก็เป็นรถของอาจารย์นะคะ ส่วน พ่อกับแม่แล้วก็ญาติของน้องอาชินะคะก็ได้เดินทางกลับไปแล้วค่ะไปยังจุดที่เกิดเหตุนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปเหมือนกันนะคะเดี๋ยวก็รอฝากติดตามด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ